โจมตีไม่เข้าอ่ะ อยากได้ปล้นว่ะ โจมตี ตอนนี้คลิปก็น่าจะประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆได้แล้วมั้ง ไม่แน่ใจ ฮัลโหลเช่นเคย อะไรกันนี่ แล้วได้ค้อน ลูกโป่งมา โจมตีครับ โจมตีมา
มันมีท่าเต้นอยู่หน้าล็อบบี้
บู
เนี่ย นี่มันจะมีท่าเต้นอยู่หน้าล็อบบี้
ของเขามันมีอยู่แล้ว
เนี่ย
ของเขามันเฮ็ดบ่ได้ของเขาเติมเอาเด้น่ะ
เอาแล้วดาบน้อยเฮ็ดจังไดมันเอามาแต่ไส
บ่ฮู้มันเติมเอามันเบิดแล้วไป
ข่วยเอ้ย
เอ้า อยู่ซื่อด่าซื่อป่า อะไรวะอยู่ซื่อผมอยู่เฉยมาด่าผมเฉยเลย มึนจัด ต้นครั้งนี้ ได้9 ล้านกว่า9 ล้าน 9เลยดีกว่า เกือบ10 ล้าน มี16 ล้านเราก็จะ อัพบ้านเรากันเลย ตังค์ไม่พอ ทีนี้ก็เหลืออยู่2สิ่งนะครับที่ ยังไม่ตันนะครับ ลูกโป่งมา สปินเรื่อยๆครับผม ถ้าเป็นแบบถุงตังมันน่าจะได้ตังค์เยอะกว่าเหรียญนะครับผมนะ เกือบได้ปล้น เนี่ย ถุงตังมันมีตังค์เยอะกว่าเหรียญนะผมว่า ลูกโป่งมาอีกแล้ว เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวถ้าอัพบ้านอะไรเสร็จแล้วก็น่าจะ พอนะผมนะแล้วก็ไว้มาเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกัน สำหรับใครดูมาถึงณตรงนี้ก็ยอมใจเลยนะครับผมนะ ลูกโป่งมา ได้ปล้น ได้เท่าไหร่วะ ได้1.9 ล้าน เกือบ2 ล้านครับ มี8 ล้าน แล้วก็อัพบ้านเลย ไม่พอว่ะ นี่ช้างผมก็ตันแล้ว ตอนนี้ดาวก็ 499 ดาวนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าพื้นที่ผมจะพอเอาคลิปไปตัดไหมนี่ คือคลิปมันยาวเกินเนี่ย ได้ปล้นว่ะ 700,000 เราก็จะสปินยาวๆนะครับผมนะ หาตังค์ไปอัพไอ้ตัวนั้นก่อน โจมตีมา น้องไก่ไหม้ดิ ลูกโป่งมาอีกแล้ว โหแบตเหลือ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ก็น้อยอีกคิดเอา มา โอ้โห อีก3 ล้าน ผมจะอัพมันให้มันไปอีกวิวเลยอะ มันใช้ตัง3 ล้านกว่า โป่งมากแล้วใช้ โจมตีมา น้องไก่ เอ็มมี3.9 ล้านแล้ว ดวนพอไหม น่าจะพอนะ โอเคครับ ก็ไปเวลที่ 18หรือเปล่า หมู่บ้านที่18หมู่บ้านที่18ครับ บันเดอร์แลนด์ สปินกับกล่อง โอเคนะครับผมแล้วก็ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับหมู่บ้านวันเดอร์แลนด์นะครับจะมาทำให้ดูกันคลิปหน้านะครับ ก็จบอยู่ที่502ดาวนะครับผมนะเดี๋ยว วันพรุ่งนี้แล้วกันถ้าว่างจะมาอัพหมู่บ้านวันเดอร์แลนด์ให้ดูนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ goodbye ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะ ไปละ